มันก็ไม่ได้ยินกูแล้ว กิ๊กกิ๊กสวัสดี ง่วงมาก โอป้า ไม่ โอป้าทำอย่างนี้กับหนูได้ยังไง
เกดพี่เกด พี่ชานพี่ชานพี่ชาน
ยาแก้ไม่สบายกินหลังอาหารจะดี กินเลยกินเลย
หล่น น้องหันมา ตั้งกล้องไว้ เก็บเสียงเก็บเสียงเดี๋ยวไม่มีเสียง
ไม่มีแล้ว บายมา คนเสียงหนูเป็นอย่างนี้เพราะพี่ พี่จะเอาไปจับยังไงมาไกลๆสิจะไปไหนกัน เหมือนแบบตามจิบไปเลย แล้วเนี่ยคิดว่าสวยไม่ไป นึกเพลงใหม่ได้เดี๋ยวไปหาใหม่
มานั่งนี่มา
ไม่แล้วมันไม่นั่งอย่างนั้นไปเลย
เอ๋ พี่ตั๊กก็โผล่แล้วนะ
ถ้าไม่ทำโมโหเขาจะนั่งยิ้มอย่างนี้
แต่มันฝากคลิปแกไอ้ฝากกล้องแก เกลียดเลยนะ
ไม่ตันอ่ะ ไม่ เขาไม่ทำนึกอีกเขาให้เงินมา พี่โดนตรงนี้
คลิปเมื่อวานไม่มีการออกหน้าใหม่ มีอะไรจะลงไปมาได้ ไม่ได้ตัดช็อตหน้าที่เลยก่อน
ดัดหน้าทิมก่อน เป็นคลิป
พี่เราไม่เป็นไรขอคลิปเต้นอย่างเดียว
ขอคลิปตอนนี้กัน
กระดึงที่พื้นนะเนาะ
ตอนแรกนะบอกไม่ทำไม่ทำยังไงกูก็ไม่ทำเป็นไงอ่ะโอ้กูนึกว่าว่ายตีกัน กูกำลังคิดท่าเลยกูจะเต้นยังไงดีวะทีนี้บอกกูไม่ทำไปก่อนกูอีก ไม่อยู่ในน้ำตีกันเชียง ไปน้ำไม่ก็ไม่เป็น เอาท่ามาดังไว้
โคตรห่า
ผีเสื้อหรือเปล่า
พี่โบ๊ทเหมือนคนสุด ไม่จีบจีบจีบ เราต้องหาเพลงเข้ากับจำตรงนี้ อยากดูไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่ได้ได้กินอะไรนะ โสดโสดอยู่ทางนี้ยังโสดโสดอยู่ เอาเพลงที่ร้องได้ยาวๆกูร้องเพลงนั้นเลย พี่โบ๊ทน่าจะเลยแล้ว เอาตอนพี่โบ๊ทอยู่มพี่โบ๊ทยุคนั้นทายังร้องเพลงอะไรนะ
ตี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  ขอยืมข้าวหน่อยดิ ของสิ
ปากแดงๆจะไว้ใจได้ยา หน้า สวยจะไว้ใจได้เธอ ให้ ใจได้
จะเอามา ขออะไรคะทีนึงอ่ะ คนอื่นเขามาเป็นภาพนิ่งนี่มาเป็นคลิป แม่แถมให้บอกแม่มันน้อยไป
ไม่กินขนมปังไม่กินขนมปังข้าว
มันเป็นมื้อเช้า
ไม่ใช่เพลง
Strong
สตรองมาก
Yeah
ทีมใส่
น่ารักอะไรก็น่ารัก
เสื้อสีชมพูหน่อย มันมีคนอื่นเล่นไหมคะ
ไม่มีแล้ว
เรานั่งพิงกระจกไงเลยอยู่ในห้องห้องนั่งเหรอ นี่ในไลน์กูไง นี่ไม่เหมือนเราเลย น้ำไม่เห็นไม่เห็น โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป โดนใจ ฉันเลย สวยขนาดนั้น หวานขนาดนี้ ดูอย่างกำลังดี คนนี้ใจเลย
อันนี้มันตัวเล็กเลยนะเอ๋ยก็พยายาม
เวลาน้ำหิวน้ำก็ยกนะลูกนะ
ยังไม่ทันกินอะไรเลย ข้าวสี่ช้อน ไม่
ก็ต้องกินให้หมดสิอาม่าสอนมาต้องกินข้าวให้หมดจาน จาน
มื้อเช้าเขาให้กินเบาๆไม่ใช่เหรอ
ข้าวเหลือข้าวเหลือ
เบาแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลย
สอง
เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงหนูจะไปปิ้งขนมปังละ
โอ้โห
เอาไหนบอก เมื่อกี้บอกแม่ว่าไม่กินขนมปัง
บอกแม่ว่าไม่กินขนมปังน้ำเมื่อกี้บอกแม่ว่าไม่กินขนมปัง
ไม่กินอันนี้ ไม่กินอันนี้
ไม่กินขนมปังเลย
งัด
จ้า
เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงเดี๋ยวคิดก่อน
กินไปอีก
รอให้มันจัด
ติมไหมติมปะ
ระเบียบแป๊บนึง ฮะ
ติม
เอาติมไหมเอาติมไหม
มีอะไรอ่ะรถอะไร
แป๊บนึง
เอาติมไหม
มันมีร้านอยู่ตรงนี้
เอาติมไหม
หาช่อง
ที่นี่มีเหรอ
นี่เอาไหม
รถอะไรรถอะไร
เต็มเลย
อยากกินรสอะไรอ่ะ
เร็วจริงๆ
อะไรก็ได้ช็อกโกแลตวานิลา
ไป
เอาสองอันแปลว่าเอาสองอัน
สองอันด้วยขอตังค์น้องด้วยดิ
อันเดียว
ตังค์อ่ะ ตังค์อ่ะ
น้ำตังด้วยไม่มีตังอะไรเอานึกว่าเขามีตรงนี้ไม่เอาเสียตังค์ก็ไม่กิน
ตังค์ ซองเลย
จะไปแปะโป้งเอา
นึกว่า เมื่อวานถามถึงว่า
เอามาจากตอนไหน
เป้เป้เรียกเป้บอกเป้ไหนวะเป้ที่เหมือนผู้ชายอ่ะ
เนี่ยอยู่ฝั่งเนี้ยเลี้ยวไหนวะเลี้ยวซ้ายอ่ะ
มันเหมือนมากอ่ะจนทุกคนบอกว่าเหมือนผู้ชาย
เลี้ยวซ้ายไปก็ถึงแล้วพี่
เหมือนผู้ชายมาก
ใช่
อ๋อ
มันจะมีร้านค้าอะไร
อาม่าคะหนูขอถามหน่อยครับเมื่อคืนได้ส่วนแบ่ง
น้ำบอกมาเปล่าว่านี้หญิงล้วนอ่ะ
อาม่าเพิ่งนั่งแกะแม็กเมื่อเช้าค่ะยังไม่ได้หารแต่อาม่านับเรียบร้อยแล้วว่ามี
ของอาม่าหมดเลย
อาม่าบอกต้องนับเดี๋ยวแบบไม่ลงตัว
นับมาบอกมี11ใบแล้วทำไงล่ะทีนี้หารคู่ไม่ได้ไง
ฉีกแบ่งครึ่ง
จีแบ่ง
11ใบด้วย
ฉีกแบ่งกันแล้วคนละครึ่งแล้วกัน
ใบที่ 11 แบ่งครึ่งไง แลกแบงค์500สิ
อะไร
ขอโทษค่ะพี่
จีพี่โพสแต่เช้าเลย
น้อง
นี่ไหวนะเสียง
เป็นอะไร
นะบ้าเสียงปกติ
เสื้อเหลืองเกงแดงคือ
พี่ลี่ให้ใส่กางเกงแดงใส่
โอ้กางเกงขาวมึงนี่สกปรก
เดี๋ยว เสียงคนของคนนี้เป็นอะไร
พี่ลี่เมื่อคืนเสียงไม่ได้แบบนี้นะ
เสียงแตกมากเลย
ไม่ได้ให้น้ำให้พี่โพส
ไอ้คนเดียวเลย ร้องจีบพี่พศตั้งแต่นั่งรถไปยันนั่งรถกลับ
บ้าเหรอ
ก็รถด่วนขบวนสุดท้ายแล้วอะ
เดี๋ยวแก่ๆบ้างนะอีกแป๊บเดียวเหอะจิ
แหมฉันแก่เอาแก่ตามฉันมาแล้วแหละ
อิ่มยัง
น้ำไม่อิ่มยัง
มีขนมปังไหม
เห็นป้ายไหมยังไม่ได้กินอะไรเลย
เดี๋ยวเราแป๊บนึง เพราะว่าข้าวเช้ามันย่อยเร็ว
เดี๋ยว
แต่ว่าจะหิวได้อีก
ย่อยแล้วจะกินอีกรอบหนึ่ง
ฮะเพื่อหิวไงเดี๋ยวแบบกลางวันเราจะ
เนี่ยเก็บห่อใส่ถุง
เสร็จแล้วเราไปไหนกันต่อ นอนนอน
นอนนอนนอน
เขาให้นอนแล้วก็รอข้าวกลับอย่างเดียว
จะไม่น่าปลุกตั้งแต่เช้าแล้วนะทางงานอ่ะ
ปลุกมากินข้าวเช้าไง
บอกว่าไฟบินกลับ2 ทุ่มใช่ไหม
อ่า
ปลุกหนูทำไมแต่เช้าอ่ะกินข้าวไง
ข้าวไง
มันยากไงอะไรสำคัญ เดี๋ยวมันเรื่องกินมันเรื่องใหญ่สำหรับน้ำนะเว้ย
เดี๋ยวเขาตื่นมาก็กินไง ตื่นค่อยกินพอ
ผมมาม้วนผม
ม้วนลมม้วนลม
ม้วนลม
น้ำเจ้าขนมปังปิ้งแม่
เนี่ยก็ต้อง ง่วงจะตาย
ถามใจตัวเองดู
นอนดินอนดิ
ถามใจตัวเองลุกนอนได้กี่ชั่วโมงเอง
คิดดูสิเขาต้องไปปลูกอ่ะ
เดี๋ยวน้ำคิดดูสิว่าพี่ต้องตื่นตีสี่
คิดดูดิ
โทษเลยครับโทษหนูจะบุล่ารายชื่อให้โทษพี่เปิ้ลพี่ป๋า
ที่จริงวันนี้เรา
แอนคิมหลงเหน่งพี่เก่ง จัดการเลยค่ะหกคนเนี้ย
ไม่เปิด
แต่คนอื่นไม่เท่าไหร่นะ
เปิดประตูหรอ ไม่คิดว่าจะเปิด
แกคิดดูว่ามีหกคนยืนกดดันอยู่ข้างหลังฉันว่ามึงเคาะประตูอยู่
พี่ก็ไม่ได้ล็อกห้อง
นะพี่ก็ไม่ได้ล็อกห้องเหมือนกัน
ทำไมไม่ไปอ่ะ
อะไรฮะ
อุตส่าห์ไม่ล็อกห้อง
ห้องนี้ไม่ล็อกนะมีสิทธิ์ไม่ล็อกห้องนะ
ไม่เคยนอนล็อก
มีสิทธิ์ไม่เคยล็อกห้อง
วันนั้นแกเลยเปิด
เออใช่ใช่ใช่เปิดเดินเข้าไปเลย ว่ารอใครเขาไม่หาว่าเหรอ
คนเปิดอ่อยอยู่ หลัง
โอป้า
คนที่แบบดูแลไฟ
อย่านะร่างกายกับยำนะ10 นาทีไปไหนอีกแหละ ฮะ10 นาทีไปไหนอะ
ยังไม่ทันกินอะไรเลย
ยังไม่กินอะไรเลย
ชูป้ายชูป้ายชูป้าย
เลย
ชูป้ายให้พี่เกดดู
อย่างนั้นโอป้ารับผิดชอบที่ไปลวนลามจีก่อน
ใช่
รับผิดชอบที่ไปลวนลาม
ป้ารับผิดชอบตรงนี้เลยเมื่อคืนมาหอมแก้มเราเฉยเลยอ่ะ
จีเมื่อคืน
ถึงจะเมาแต่ก็ทำอย่างนี้ไม่ได้นะของซื้อของขายไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว คนหรือปลาหมอ
ไม่เขาอุตส่าห์เตรียมไป
เราทุกคนยังมันกำลังหลับหลับเลยอ่ะแล้วสะกิด เลยสะกิดเบาๆก็ตื่นจริง เนี่ยเขาจะ น้ำก็ยังหลับอยู่แล้วเขาให้น้ำ แล้วไปเจอไอ้แจ๊บ แจ๊บหลับได้ทำไมกูหลับไม่ได้อ่ะ
สะกิดแรงมาก ตอนที่
ไม่เข้าใจอ่ะ แจ๊บหลับได้หลับไม่ได้พี่บอสปลุกเรา แล้วเวลากำลังจะเริ่มหลับอีกรอบ
วันนี้ถือไว้ทั้งวันพอหิวปุ๊บชูขึ้นมา
เสียบหลังไว้เลย
น่าจะบอกเขาขอองุ่นเนาะ
เสียบหลังไว้เลยเสียบตุด ดังแค่ไหนล่ะ
เดี๋ยวทุกคนก็จะเอาอาหารมาให้
โอ้ยไม่ใช่ปลานะคะ
อาหารหมี
เอาแตงโมมา
ไม้ไผ่กำละ10 บาท
ไปไผ่ไม่อิ่ม
องุ่นเท่านั้นองุ่น
กล้วยอ้อยดีหมดค่ะ
ไม่มีใคร ยอมอยู่เป็นเพื่อนหนูเลยเนี่ย อะไรอ่ะ ไอ้อีคนนึงหนูไม่มาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ มาเที่ยวกับเองแล้วเหมือนหลินปิงกับหลินหุ้ยอ่ะ ไอ้อีก็เลยไม่มา
กินแล้วกัน แม่ครัว
พี่ขนมปังสี่แผ่นขนาดนั้น
ขนมปังสอง
ยังไม่เคยกินอะไรเลย
แซนด์วิชอีกสองแล้วก็ข้าว
ก็ไม่ได้น้อยกว่าน้ำเท่าไหร่
ไม่ได้น้ำเข้าสี่ช้อนเลยนะ
กินน้ำเลยอ่ะ
บ้ารู้ได้ไง
แม่บอกไปเที่ยวอย่าไปอดนะลูก
ไอ้นี่นั่งนับอยู่ นับช้อนที่น้ำตักข้าวอ่ะ
สี่ช้อนเองโถ
บ้าไม่จริงแกตาฟาแล้วฉันได้หยิบทีเดียวเอง
ปูนเป็นภูเขาอะนะ
ไป ดัดแล้วแหละ พอละ
เวลาอัพคลิปอะค่ะ
จากกล้องเฉยๆไม่ได้ถ่าย
เวลาไปสับฝาพิสันแล้วพิสันบ่นใช่ไหม แย่จัง
ลูกนี้เมื่อวานหน้าโยนทิ้งทะเลไปเลย
ไอ้
ไม่ได้สิเราคน
ค่ะ
สรุปไปกินขนมปัง
ไก่ของหนูนะคะ
โอ้มันใหญ่มากเลยนะ
ก็ปกติไหม
กาแฟยังกินไม่หมดเลย
พี่ไก่ค่ะแล้วของ
อย่างมันละลายต้องกินล่ะ
แล้วเดี๋ยวจะกินขนมปังต่ออีก
ก็เอาละลายลงไป
ผัดกันดูดนะ
เอาไอติมเอาไปจิ้มผสมกัน
โอเค
บ้าเหรอ อย่ามาละลายพี่ไก่ก็ซื้อมาให้ก็เกรงใจ
เอาใจ
น้ำฉีกออกให้เกือบหมดเลย
แรกมองไม่รู้ว่าของอะไรอะ
มื้อเช้า
ผัดกันดูดปะ
มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด
กินมานะ
แต่เช้าอ่ะ
เมื่อเช้ากิน
ก็พี่ไก่ซื้อมาเสียน้ำใจไปล่ะ
โอป้ายืนสิคะ
ของคาวต้องกินของหวานใช่ไหมจี
กินเถอะกิน
อ่ะอ่านมากันนะ
ใช่แม่บอกว่ากินข้าวไม่กินหรอก
ไอติมร่วมสาบานไง
ไอติมรสสาบาน
พี่ไก่ห้ามตัดให้อม
ดูดด้วยเลียด้วย
เริ่ม อุ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
เริ่มคนแรก
โอ๊ย
โอ้
โอ้ยยืดเชียร์
ต่อใช่ไหม
ทิชชู่ทิชชู่
ได้แปรงฟันยังอ่ะเออ
ยังอ่ะเร็ว
ไอติมรสสาบานกินไหม
ไม่เป็นไรค่ะเช็ค
ใครถ่ายได้สะพานขาวยืดๆเมื่อกี้
โอ้ยังโกน
อย่านะ
เดี๋ยวนะพี่นิด
พี่จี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 มุมนี้ยืดเป็นสะพาน
โกยังเกต อุ้ยขอโทษครับพี่เอ๋ย
เราเล่น
บังพี่เอ๋ย
มันต้องมีอารมณ์นะบ้างป่ะ
อารมณ์อะไร
พี่ตั๊กบอกไม่หิวแต่แบบฟังเกีย
อารมณ์อะไรอ่ะ
พี่จักรังเกียจค่ะหนูรังเกียจ
ขยะแขยง
แต่คำสุดท้ายเป็นอีจีด้วย หมวกมันยังไม่เอาไปได้
อุ้ยหัวเน่าแล้วอ่ะ
เอ๊ะหมวกเหม็น
พี่แมงวัน
โอ้ยหมวกเหม็นนะ
ไอ้ขอติ
ตามไม่ติม
ใช่เหรอ
พ่อหลอก
เอ้า
บัดหัวใช่บัดหัว
มันไม่โฟกัสพี่เกด
จะมีอะไรไหม
อะไรอ่ะ
มันไม่ออกหรอก
พูดแล้วอยากกินไอติมแล้ว
พี่ก็มีนี่
มึงช่วยเช็คเสียงด้วยเนาะ
ด้า ให้หนูไปพยายามคิตตี้ก่อนนะคะ แต่มายังไม่ได้
ทำไมทำหน้างั้นนะ
กิน เราคือเพื่อนกัน กินน้ำเยอะๆนะกินน้ำเยอะ
อึดอัดมากเลยอ่ะ เดี๋ยวหนูรีบมา กินก็ต้องกินพี่ก็ต้องขี้บ้าง
ๆไปเอาของกินก่อนเลย
ใช่ค่ะ
ป๋า ป๋า